Alright, alright, alright.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมตัวนี้นะครับ เป็นตัวมอเตอร์นะครับ ขนาด สี่ร้อย เอ็น นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย เอ็น อ่า สี่สิบ เอ็ม สี่สิบ มิลต่อวินาทีนะครับ ห้าร้อย เอ็น สี่ร้อย เอ็น ห้าร้อย เอ็น นะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย เอ็น นะครับ สี่สิบ มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ตัวนี้ความยาว ยี่สิบ ยี่สิบ เซน ยี่สิบ ซีเอ็ม ครับ ตัวนี้เป็น ห้าร้อย เอ็น นะครับ ห้าร้อย เอ็น ขนาด ยี่สิบ ยี่สิบ เซนนะครับ ระยะตรงนี้ ยี่สิบ เซนเนี่ย ระยะชัก ยี่สิบ เซนนะครับ หดอยู่ในนี้ ยี่สิบ เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ระยะชัก เราตั้งตัวนี้ไว้ ยี่สิบ เซนนะครับ แบบนี้เลย เห็นเห็นนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตร ตัวนี้จะต้องยืดมาที่ ยี่สิบ เซนนี้นะครับ ยืดมา ยี่สิบ เซนเราล็อกไว้เลยนะครับ เราก็ใช้แบตเตอรี่มาต่อปกติ ใช้แบตเตอรี่ก็ได้ ใช้ power supply ก็ได้นะครับ นี่ครับ ความเร็ว วินาทีละ สี่สิบ วินาทีละ สี่ เซนนะครับ ติ๊ก ติ๊ก อย่างนี้นะครับ ยี่สิบ วินาทีละ สี่สิบ มิล นี่นะครับ ตัวนี้ชัก เราตั้งไว้ที่ตัวนี้จะขายเป็นมัน ห้าร้อย เอ็น นะครับ ห้าร้อย เอ็น บ้าง สี่ร้อย เอ็น บ้างนะครับ เราก็ใช้เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ สี่ร้อย เอ็น ห้าร้อย เอ็น ก็เข้าไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาสั่งซื้อก็ดูนะครับ แต่ถ้า สี่ร้อย เอ็น ไม่มีเราก็จะให้เป็น ห้าร้อย เอ็น ไปนะครับ ถ้าท่านจะเอา ห้าร้อย เอ็น ราคาก็จะสูงกว่าหน่อยนะครับ แต่ถ้า สี่ร้อย เอ็น ขาดเราก็จะแถมเป็น ห้าร้อย เอ็น ไปเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาใช้ เวลาใช้งานนะครับ ดูแบตเตอรี่นะครับ เวลาใช้งานเรากลับขั้วไฟนะครับ กลับขั้วไฟ ก็จะทำให้มอเตอร์เขาวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ เนี่ยต่อยังไงก็ไม่น่าแล้วเพราะว่าไม่ไม่ไม่วิ่งแล้วเพราะว่ามันสุดแล้วนะครับมันมี limit switch อยู่ในนี้นะครับ limit switch จะอยู่ในนี้นะครับ พอเรากลับขั้วไป นะครับนี่นะครับหด มันไม่ได้อยู่ใน limit นะครับเพราะฉะนั้นตรงถ้าอยู่ตรงกลางก็จะ ขึ้นลงได้ แบบนี้นะครับพอลงสุดนะครับ limit switch ไปอ่าสวิตช์จะไปแตะ limit switch นะครับเขาก็จะหยุดเลยนะครับหยุด เราจะทำยังไงเขาก็ไม่หดอีกแล้วนะครับ แต่จะยืดได้นะครับ ยืดได้ พอสุด limit switch limit switch ไม่แตะอยู่ก็ถอยเดินเข้าเดินออกได้ปกตินะครับ ตัวนี้เราก็เอาไปใช้ ให้ถูกกับงานนะครับ เน้นว่าเราควรจะกำหนดค่าไว้ครึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้สี่สิบ สี่อ่า สี่ร้อย เอ็น ก็ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ ห้าร้อย เอ็น ก็ห้าสิบกิโล นะครับตัวนี้สี่สิบกิโลเราตั้งไว้ที่สี่สิบกิโลหรือห้าสิบกิโลนะครับ ก็ควรจะใช้ไม่เกินยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ เพราะว่าถ้าเกินจากนี้นะครับมันก็ไม่ดีเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ภายในเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวหมุนขึ้นหมุนลงมันมีการเสียดสีนะครับ ก็จะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้านานๆใช้ทีนึงนะครับได้อนุญาตให้ได้ไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมนะครับ และยิ่งถ้ามีความยาวนะครับความยาวของตัวเนี้ยยาวมากนะครับมันจะมี เดี๋ยวก่อน มีความยาวตั้งแต่สิบนะครับ สั้นมาหน่อยหนึ่งนะครับสิบเซน ชักระยะชักสิบเซนนะครับระยะชักสิบเซนติเมตรยี่สิบเซนติเมตรสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ห้าสิบเซนติเมตรนะครับรุ่นนี้ นะครับ เราก็มาให้ดูนะครับแบบนี้เลยนะครับ ท่านจะนำไปใช้งานก็สามารถที่จะ คลิกเข้าไปใน เอ่อ เอ็น พี ที Shop นะครับไปดูสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสองโวลต์ เอ็น พี ที Shop นะครับบางทีบางครั้งรูปร่างอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่เราดูที่ระยะชักแล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับน้ำหนัก N ค่า N นะครับ ถ้า สี่ สี่ร้อย เอ็น ไม่มีเราก็เอา ห้าร้อย เอ็น ให้นะครับในบางครั้งนะครับ เพราะว่ามันมีการลดราคาหรือมีการจัดโปรนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้เวลาใช้งานจริงนะครับควรจะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ายาวมากนะครับเราไม่ควรจะไป ใช้ให้มันยาวเกินไปนะครับตัวนี้เราก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของตัวคานยกคานหามอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าท่านเอาไปดึงดึงสวิงประตูเฉยๆไม่มีปัญหานะครับแรงดันห้าร้อยกิโลเนี่ยเออห้า ห้าร้อย เอ็น เนี่ยหรือว่าห้าสิบกิโลเนี่ย มันสามารถดันได้ที่ตรงนี้นะครับวัดที่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ระยะคือดันหรือดึงนะครับห้าสิบกิโลกรัมนะครับไม่ใช่ว่าท่านไปยกของห้าสิบกิโลแล้วท่านเอาไอ้ตัวเนี้ยไปดัน ดันคานยกนะครับถ้าไปดันคานยกท่านต้องบวกกำลังของคานยกไว้ด้วยนะครับเพราะคานยกเนี่ยมันจะเป็นตัวกดแรงเพื่อเพิ่มกำลังเพิ่มแรงยกเข้าไปอีกนะครับอาจจะเป็น ห้าพัน ห้าพัน เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องดูด้วยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบกิโลกรัมที่ ที่ตัวกดนะครับที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ไป ยกห้าสิบกิโลกรัมที่ตัว ตัวตัวคันคันหามนะครับคันยกคันหามนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเรา ไปยกน้ำหนักไว้ คือการยกเนี่ยยกที่ตรงนี้สมมุติเราจะใช้คานยกคานหามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวเราเอา ตัวจริงเลย นะครับตัวนี้ยึดอยู่กับที่นะครับส่วนตัวนี้คือตัวยก นะครับ เรายกแบบนี้ได้ ตัวนี้ยืดไปนะครับตัวนี้ก็จะอยู่กับที่ตัวนี้จะยกได้มากกว่านะครับตามตำแหน่งตรงนี้ห้าสิบโลครึ่งหนึ่งก็น่าจะได้ร้อยโลนะครับ มาตรงนี้ก็ได้ได้สองร้อยโล สามร้อยโลแต่ว่าระยะยกมันน้อยนะครับ เราก็หาความยาวเพิ่มเพิ่มความยาวของตัวนี้ได้นะครับ เพิ่มความยาวเนี่ยแบบนี้ เราจะยกไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองลองวาง ลองยืดดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขอ ใช้เวลาต่อสายไฟนิดนึง นี่นะครับ เวลาเรายืด มันก็จะยืดแบบนี้ ดูนะครับ แบบนี้ เราเอาตัวนี้วางไว้ตรงกลางนี่นะครับ มันก็จะยืดแบบนี้ เวลาเราหด เวลาเราหดมันก็จะหด นะครับดูเป็นแนวทางนะครับหด นี่นะครับ ถ้าแบบนี้ได้นะครับ ได้เกินด้วยซ้ำนะครับห้าสิบโล ร้อยโลนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไปใช้แบบนี้นะครับ ใช้ครึ่งหนึ่งใช้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะ นี่ เราก็จะวางแบบนี้ เราใช้ครึ่งหนึ่ง ใช้ครึ่งหนึ่งแบบนี้ แต่ท่านจะไปหวังว่าตรงเนี้ยจะยกได้ห้าสิบโลไม่ใช่แล้วนะครับ ท่านดูนะครับมันห่างกัน ครึ่งครึ่งนะครับเรากดตรงนี้ไว้ เราจะไปยกตรงเนี้ยห้าสิบโลไม่ได้แล้วตรงนี้จะเหลือแค่ยี่สิบโลนะครับ ดูนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันไปคูณสองไง มันยกได้เร็วกว่าไง นะครับ เนี่ย ยกได้เร็วกว่า มันสูงกว่านะครับ ดูตัวดูตอนหดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็เอามาทำให้ดูนะครับ เพราะว่าหลักการการใช้งานจริงๆนะครับมันเป็นแบบนี้ ตามทฤษฎีเลยครับ คานยกคานหาม ท่านก็ดูเอานะครับตรงเนี้ยได้นะครับห้าสิบโลแต่ตรงเนี้ยไม่ได้เพราะว่ามันยกสูงกว่าต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับเพื่อเพื่อเพื่อการตัดสินใจนะครับแล้วก็การนำไปใช้งาน ถ้าท่านไม่เข้าใจตรงนี้ก็อย่าเอาไปใช้เลยเพราะว่า มันทำให้อุปกรณ์เราเสียหายนะครับ เพราะมีหลายท่านนะครับที่ เอ่อ เราส่งให้ช่างนะครับบางทีช่างเองก็ไม่รู้นะครับตรงนี้พอช่างไม่รู้ช่างเอาไปทำก็เสียพอเสียปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันก็ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนบ่อยๆ คนที่มีปัญหาก็คือ คนที่ ขายนะครับคนที่เป็นพนักงานขายก็โดนไล่ออกนะครับเพราะว่าขายของไม่รู้เรื่อง นะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องให้ ในช่างรู้เรื่องตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้า ใช้ไม่ถูกหลักไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาหรือว่าไม่ถูกสถานการณ์นะครับก็จะทำให้เกิดผลเสียภายหลัง ครับ เพราะว่าเรา ขายของ นะครับเราไม่ได้ เอาไปไม่ใช่เป็นคนใช้ของนะครับเพราะฉะนั้นคนใช้ของนะครับต้องรู้วิธีใช้รู้ขั้นตอนการใช้ ก็ต้องมีการเรียนมามีการเรียนรู้มามีประสบการณ์นะครับในการที่จะนำไปใช้งาน ถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับเราก็ เอามาให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อจะได้เป็นประสบการณ์ไปต่อยอดนะครับว่าควรจะเป็นแบบนี้ อย่าใช้เกินกำลังนะครับบางคนก็บอกว่าเอาไปใช้อะไรบางคนก็โกหกนะครับเพราะว่ากลัวว่าเราจะไม่ให้เอาไปใช้ นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าใช้ผิดประเภทพอใช้ผิดประเภทก็เสียหายพอเสียหายเราก็ต้องรับประกันสักครั้งสองครั้งเราก็ชักไม่ไหวแล้วเพราะว่าทำไมมัน มันผิดพลาดอย่างนี้ เกิดจากพนักงานใช่ไหมก็ สุดท้ายฝ่ายบุคคลก็ไม่รู้ก็ไป เอาพนักงานออกนะครับก็เสียหายไปหลายส่วน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือท่านจะใช้งานท่านก็ต้องศึกษา หลักการคานยกคานหามให้ดีก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ เสียของแล้วก็เสียบุคคลนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้เราก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ เอ็น พี ที Shop หรือ LINE nagprat นะครับด้านล่างของวิดีโอ YouTube หรือว่า ใน Facebook ก็ต้องไปดูด้านบนนะครับที่มีลิงก์อยู่นะครับสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะครับมีตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ นะครับความยาวนะครับ มีหลายรุ่นนะครับเจ็ดสิบห้าก็มีแต่ช่วงนี้ของขาดตลาดอยู่ต้องลองเข้าไปดูก่อนถ้ามีของก็จะมีอยู่ในสต็อกนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับการใช้งานสวัสดีครับ